นะคะทุกคนนะ หลังจากฝนตกเบิ่งในน้ำ เบิ่งน้ำพี่น้องจ๋านั่น น้ำบวก เป็นบวกเลย หน้าบ้าน ยาวไปฮอด เป็นบวก ฝนตกคักเด้ ตกบ่แม่นตกค่อยๆ ตกแฮงอีหลีพี่น้อง ตกจนว่าเอาแบบฉ่ำไปเลยอะ สิบ่ให้อันอุดมสมบูรณ์จั่งใดเนาะพี่น้องเกาะสมุย ต้นไม้ใบหญ้าเพิ่นบ่ว่าสิเป็นต้นหมากไม้หมากไหลต้นทุลอกทุเรียน เป็นจั่งซี้ล่ะนะคะ ต้นไม้เพิ่นเลยงามบ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮานี่ตกตามฤดู อันนี้ค่ะตก ตกแล้วก็แดด แดดแล้วก็ตก ตกแดดแตะ ตกแล้วก็แดด แดดแล้วก็ตกอยู่นี่ล่ะ มีสองยาม หน้าหนาวบ่มี มีแต่ตกกับแดด กับลมเท่านั้นล่ะ สมพอละต้นไม้เพิ่นงามเด้บ่ติเพิ่นดอกทางภาคใต้น่ะบ่ว่าเพิ่นสิปลูกทุเรียนว่าสิปลูกมังคุดมังหยังฝนมันเป็นจั่งซี้เดะมันต้นไม้มันเลยอุดมสมบูรณ์ บ้านเฮาบ่ได้ บ้านเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องสกลนครน่ะ ซื้อพันธุ์ซื้อต้นมาปลูก โอ้ว่าสิว่าต้นใหญ่ปานใดดูแลปานใดก็ตาย เอ้าเป็นหยังคือตายน้อน้ำก็บ่ได้อึดได้อยากก็รดอยู่คันรดหลายเพราะว่าตายเพราะว่าจักจั่งใดเอาซื้อไปปลูกต้นละ300-400ต้นละ500ก็มีต้นใหญ่ๆที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุงน่ะ ต้นใหญ่ก็มีเดะต้นส่ำชาวเดือนความสูงน่ะส่ำหัวเราก็มีเมตร 50ก็มีไป เขาเอาต้นใหญ่มาใส่ถุงไว้ โอ้ งามแรงอันนั้นต้นละ700-800นี่ล่ะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่คักก็700-800หักงาม เป็นพุ่มแล้ว อันโตที่ต้นใหญ่ๆแล้วเราไปปลูกหั้นดูแลเราก็ปะโอ้ดูแลปานลูกพู้นล่ะไป ดูแลแยงเช้าแยงแลงแยงเช้าแยงแลงแยงไปแยงมาแยงไปแยงมา เป็นเฉาลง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 บัดนี้ใบร่วงตาย เสียดายเงินบัดนี้ โอ๊ย เสียดายเงิน ซื้อเบิดเงินหลายร้อยแล้ว ซื้อทุเรียนปลูก บางคนบางท่านเพิ่นก็ปลูกได้ก็ดีใจนำนั่นล่ะทางภาคอีสานเราดีใจนำเพิ่นเรานี่ปลูกบ่ได้ดอก ทะนุถนอมปานไข่ในหินก็คือเก่า ว่าสิเอาสูตรใดมาใส่มาลง ปรุงปุ๋ย เวลาขุดหลุมแล้วเอาอย่าเอาลงลึกเด้อเราก็เฮ็ดนำแล้ว หรือจั่งใดสูตรเพิ่นบอกมาเฮ็ดเบิดล่ะ คือเก่าโอ้ยอมแพ้เลยเบิดเงินหลายพันกับทุเรียนนี่เฮ็ดให้เราอยากได้มันต้นงามเดะตอนเราซื้อมาจากร้านน่ะพอไปปลูกซะแท้บ่ติดให้เราดูแลดีแท้เดะพี่น้องเอ้ยดูแลดีครบอยากได้ทุเรียนจักต้นหนึ่งก็พอใจอยู่บ้านเราแม่นบ่บ้านนอกเราไผก็อยากได้เดะต้นทุเรียน เอ้าบัดนี้บ่ได้เปลี่ยนเมนูใหม่ ไปหาผักหวานมาปลูกพู้นต้นละ200 300ก็บ่เสียดายเงิน ปลูกแล้วมันติดได้ผักหวานติดกว่าทุเรียนบาดนี้ปลูกผักหวานดีกว่าไปซื้อผักหวานมาปลูกบัดนี้ ผักหวานก็อยากแพงอยู่ได้ ผักหวานก็อยากแพงอยู่ได้ตามความสูงเด้ผักหวานก็ได้ สตาร์ทก็200 100 100นี่ไปต้นหนึ่งต้นน้อยๆต้นหนึ่งเป็นเบี้ยนะเบี้ยละ50 บาท <coughs> ความสูงประมาณนี้แหละ เบี้ยละ20ก็มีนะทุกคนเบี้ยละ20ประมาณนี้แหละสูงประมาณ60เซน ประมาณ60เซนแบบว่าตะเอาะตะแอะ เพิ่นเพาะเม็ดนะคะตะเอาะตะแอะถุงละ20 บาทนะเดี๋ยวนี้มันได้บ่20สิลงเหลือบ่น่าจะเหลืออยู่หรือเปล่า อันนั้นคันถุงละ20ก็ติดนะคะทุกคนเราไปปลูกแต่มันใช้เวลานั่นล่ะ เราผัดอยากกินเด้ค่ะเราผัดอยากกินเนาะซื้อไปเป็นต้นใหญ่ๆแล้วผัด เขาเจ้าตอนหั้นนะตอนกิ่งนะ ต้นใหญ่แล้วมันก็แตกยอดแม่นบ่เราได้กินไวนะคะ เราได้กินไวแต่ว่ากว่ามันสิเบิดอายุการใช้งานก็หลายปีอยู่นั่นล่ะแต่ว่าจะให้ดีนะคะทุกคน สิให้มันคงทนถาวรคือจั่งเราเพาะเม็ดมันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะ ถ้าเราเพาะเม็ดมันน่ะโอ๊ยอยู่ไปเรื่อยๆพู้นล่ะบ่ได้ตายง่ายแล้วบ่ว่าสิเป็นบักม่วงนะคะ บ่ว่าสิเป็น เม็ดผักหวานนะคะคันเอาเม็ดเพาะแล้วมันอยากอยู่โดนโลด แต่ว่าเราก็ อาศัยว่า กว่ามันสิเบิดอายุโอ้มันก็ได้กินหลายปีอยู่ซุมตอนบักม่วงไปก็บ่ต่ำกว่า10 ปี 10 ปี10 11 ปีนะคะ ส่ำนั้นก็เอาละ คันดูแลดีๆก็ได้หลายปีกว่านั้นอยู่ บ่ตายง่ายดอกบักม่วง แต่ว่าสิให้มันทนถาวรมันต้นใหญ่แรงสูงมันต้องใช้เม็ดมันนั่นแหละ